ล็อกเลยเนาะ
ได้เลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
เอาเป็นว่าลูกค้านะวันนั้นที่มาจองนะกลับบ้านไปยังงงอยู่เลยทำไมถึงจองแต่สุดท้ายแล้วเราก็บริการเหมือนกับที่พี่พูดเลยก็คือเรามีการอัปเดต
ใช่ใช่ใช่
แต่งอะไรมาเราทำให้ทั้งหมดนะครับก็คือลูกค้าให้ความไว้วางใจกับเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวนะครับในส่วนของรถคันนี้นะครับผมขอให้พี่นายนะครับขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับทำให้กิจการทุกอย่างรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้มีความสุขกับถนนทุกเส้นทางนะครับขอบคุณมากๆครับพี่นายครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคขอบคุณมากมากเลย
ครับ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็พามาไม่โดนลูกค้า อ่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจ้าโอเคพี่ต้องอยู่ข้างในเดี๋ยวผมอยู่ข้างนอก
อ่าได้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 
โอเค เดี๋ยวก็มาให้รู้จักนะครับในส่วนของลูกค้าทำไมถึงตัดสินใจซื้อกับผมแล้วก็แต่งทำไมถึงโดนใจขนาดนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับความหล่อความเท่ความแบบดุดันสไตล์ไม่เหมือนใครนะครับยังไงทักมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งสี่สามศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ด
ขวัญ
หรือทักมาทาง inbox